อ้าวสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนวันนี้วันที่เท่าไหร่กันเหรอ สิบสี่เตี่ย อ้าว สิบสี่เด้อ เลขหยังเนาะสิออกมื้อนี้เนาะ แต่เสียงไทยเลยว่ามันเลขที่ได้นี่มันออกมื้อนี้แท้ๆพี่น้องเอาออกมื้อนี้แท้ๆเจ้าไปขาบอเด้อ ซุมเจ้าก็ไปจับคู่เอา เอา แต่มันได้บ่หลายตัวคันว่าสิบ่บอกกะ ก็มันฝันเพื่อมีคนคอยอยู่เนาะ อันบ่ต้องถามว่าคนให้ด้วยยังบ่คนให้บ่เล่นบ่มักเล่นพี่น้องเอ้ยคนให้บ่มักเล่นได้มักได้มักฝันเอ้า พี่น้องเอ้ยนี่เด้อ จังได๋จังได๋เลขงามของถึงบ่มื้อนี้ จังจังได้เลขงามเถอะบุนี่พี่น้องเอ้ย เลขได้เลขงามงามมื้อนี้ เป็นแนวทางเด้อห้าน้อยกับเล่าตาติมื้อนี้ เอา เจ้าก็ไปกลับตัดคู่เอา เจ้าก็ไปจับคู่เอาหกสี่สี่เก้า หกเก้า หกหกกับเก้าเก้าเท่านั้นตัว หกกลับจะไปตัดหกกลับเอา หกกลับได้ตัวใดเนี่ย เอาไปเฮ็ดหกกลับเอาเจ้าก็ตัดสองตัว เออ เอา เลขงามคักมาเทียละเสียงไทยแล้วว่ามันมามื้อนี้มันมีออกมื้อนี้คือเมื่อวานนี่ก็เสียงไทยว่ามันออกออกศูนย์เก้าลาวสตาร์ก็ห้าน้อยถึงสองรอบ โอ้มื้อนี้เอาเอาแค่นี้ละพี่น้อง โชคดีมีตังทุกคนเพื่อมีผู้ใดอยากค่อยอยู่ข่อยบ่ต้องถามว่าเลขสูตรหรือเลขคำนวณมีแต่เลขฝันของข่อยเด้อพี่น้องเด้อ จักเป็นหยังฝันได้แต่ตัวเลขเอาขอให้โชคดีมีตังทุกคนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ